พระครูอ๊อดไถ่ชีวิตวัว 7 ตัว วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า พระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ เตรียมประกอบพิธีไถ่ชีวิตวัวจำนวน 7 ตัว ซึ่งถูกล่องแพลงมาตามลำน้ำจากบนดอยบ้านโป่งแง้น ตำบลสบก๋าย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ โดยจะเริ่มพิธีเวลา 17 นาฬิกา ณ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนส่งต่อเข้าธนาคารโคกระบือ โดยเหตุการณ์เริ่มจากวัวทั้งฝูงได้สร้างความเสียหายแก่แปลงข้าวดอยและหน่อกล้วยในพื้นที่ของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงฤดูเพาะปลูก ชาวกะเหรี่ยงจึงได้เรียกสินไหมทดแทนความเสียหาย เบื้องต้นตกลงกันที่รายละ 10,000 บาท เจ้าของวัวจึงตัดสินใจจำหน่ายงัวให้กับโรงฆ่าสัตว์เพื่อชำระหนี้สิน โดยล่องแพพาวัวลงจากภูเขา ผ่านลำน้ำอันคดเคี้ยว ซึ่งมีความยากลำบากในการขนส่ง จากนั้นมีประชาชนที่พบเห็นเหตุการณ์ได้ไปแจ้งเรื่องดังกล่าวกับพระครูอ๊อด ท่านจึงได้ให้ลูกศิษย์ไปติดตามหาข้อมูล จนตัดสินใจดำเนินการไถ่ชีวิตวัวทั้ง 7 ตัว สำหรับวัวทั้ง 7 ตัวที่ได้รับการไถ่ชีวิตในครั้งนี้ จะถูกส่งมอบให้กับธนาคารโคกระบือของมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบท เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งนี้พระครูอ๊อดและญาติโยมผู้ศรัทธาได้ช่วยชีวิตวัวควายในช่วงปี 2568 ไปแล้วกว่า 400 ตัว จบข่าว สวัสดีครับ